และนี่คือคอนโดแค่ 4 นาทีเท่านั้นก็ถึง MRT ห้วยขวางบอกเลยทุกคนว่าเพื่อนได้ห้องนอนแยกและแถมมีครัวแยกด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะซีทรัชดาห้วยขวางเงินเดือนแค่
เพื่อน และ เพื่อน
17,000 เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว และผ่อนเริ่มเพียงแค่เดือนละ 6 ใบเทาต่อเดือนเท่านั้นเฮ้ยฟังไม่ผิดและบอกเลยว่าห้องนี้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วจ้ะลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลยได้ของทั้งหมดในห้องนี้เลยนะ
เฮ้ย และ ลาก
และเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นของ SB Furniture เลยโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้เลยนะจ๊ะจะนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้ที่สำคัญโซฟาเขาให้เหมือนแบบโซฟารูปตัว
มีนะ และ เป็น
L จะนั่ง 3 คน 2 คนก็ได้เหมือนกันนะทุกคน บอกเลยว่าได้แอร์ใหม่หนาวฉ่ำมาก location นี้บอกว่าอยู่ใจกลางรัชดาห้วยขวางเลยนะกับเซ็นทรัลพระราม
และ ว่า ใกล้
9 และเซ็นทรัลลาดพร้าวประตูเข้ามาก็จะเจอเป็นระบบ
เปิด
digital door lock ซึ่งปลอดภัยหายห่วงมากเลยนะทุกคนมุมนี้เราก็นั่งหนังสือ
มา อ่าน
work from home ตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
และ
นี่ค่ะ โซนนี้จะบอกเลยว่าห้องนี้หนึ่งห้องนอนแยกเปิดประตูบานเลื่อนมาปิดแบบนี้ได้เลยเวทเลยนะอ่ะเข้ามาเลยจ้ะขนาดใหญ่ต้อง
เป็น ไพ เตียง
5 ฟุตให้ด้วยแบบนี้เลยที่นอนหมอนผ้าห่มไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว
ฟู
ได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะทุกคนที่ผนังคือตกแต่งสวยงามมากปิดเปิดไฟดาวไลท์ก็ได้นะคะห้องนี้นะคือเห็นเป็นแบบเป็นวิวด้านหน้าเลยนะคะมีที่จอดรถเรียกได้ว่าเป็นที่จอดรถแบบในร่มเลยนะ
และ ห้อง เขา ที่
และปลายเตียงของเราได้ตู้เสื้อผ้าขนาดเพื่อนๆจะวางอีกตู้หนึ่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใหญ่
และมีแอร์ให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะจ๊ะและโซนสุดท้ายไปดูห้องครัวกันทุกคน
และ
และห้องครัวของเขาก็มีเป็นประตูบานเลื่อนเปิดปิดเวลาทำอาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยกลิ่นไม่เข้าห้องแน่นอน built-in แบบนี้เลยนะ
ครัว
ปิ้ง นี่ค่ะเขาช่างเขาจะติดตั้งให้คือเรารีบพามาดูห้องเลยนะ ถ้าจะรอครัวติดอะห้องไม่อยู่แล้วจ้ะและนี่ค่ะระเบียงของเราก็ติดตั้งเครื่องซักผ้าได้บริเวณนี้เหมือนกันนะจ๊ะและโซนสุดท้ายมาดูห้องน้ำกันทุกคน
เพราะว่า และ และ
ห้องน้ำเขาก็จะแบ่งกั้นระหว่างโซนเปียกโซนแห้งและเขาก็เปลี่ยนฝักบัวให้ของฮาเฟเล่แบบนี้เลยนะ ติดตั้งเครื่องทำอุ่นให้ครบแล้วทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรแล้วลากกระเป๋าเขาอยู่ได้เลย
แล้ว
เพื่อนๆเงินเดือนสตาร์ท 17,000 เป็นเจ้าของได้ไหนใครอยากมาอยู่เป็นของตัวเองบ้างไม่ต้องเช่าแล้ว ซื้อเป็นของตัวเองดีกว่า ใครสนใจก็ทักหา Fyne Estate เลยนะ